มาแล้วค่ะบทนี้เป็นบทที่ 4 แล้วนะคะ เรากำลังเดินทางเข้าสู่อีกหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจในกลุ่มจังหวัดอันดามันก็คือจังหวัดภูเก็ต ที่ใครๆก็กล่าวอ้างว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัดอันดามันด้วยหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบายทั้งภายในประเทศและก็จากต่างประเทศ เรื่องของที่ตั้งที่อยู่ตรงกลางแล้วจึงได้ชื่อว่าไข่มุกอันดามันนะคะ จังหวัดภูเก็ตหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักแต่จะมีใครรู้บ้างคะว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเดิมทีมีชื่อว่า หรือมีชื่อก่อนที่จะเรียกว่าภูเก็ตอะไรบ้าง หลาย ๆ ชื่อที่มีการเรียกกันอาจจะเป็นชื่อที่ยังคงคุ้นหูในปัจจุบัน แต่หลายชื่อก็อาจจะโดนลบเลือนไปแล้วบ้างนะคะขอเอาชื่อที่คุ้นหูในปัจจุบันก่อน เคยได้ยินไหมคะ จังซีลอน รู้จักไหมคะ จังซีลอน จังซีลอนในปัจจุบันนี้ใครๆก็นึกถึงป่าตอง เพราะคือห้างห้างหนึ่ง แต่อยากบอกให้รู้ว่าจังซีลอนนะคะ เป็นชื่อเดิมที่มีการกล่าว ก่อนจะเรียกว่าภูเก็ต โดยจังซีลอนเป็นชื่อนักเดินเรือนะคะ ชื่อว่านายปโตเลมีเดินทางมายังพื้นที่บริเวณแถวนี้จนมาถึงจังหวัดภูเก็ตตามแผนที่นะคะ เพราะว่าตามแผนที่เนี่ยสิ่งที่เห็นได้ก็คือว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยเลย ที่มีลักษณะเป็นเกาะแล้วก็มีน้ำล้อมรอบ มีความเชื่อว่าก่อนที่ภูเก็ตจะเป็นเกาะภูเก็ตเป็นแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ติดกับจังหวัดพังงา ก่อนที่จะค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนออกมาห่างจนมีน้ำล้อมรอบ จากลักษณะตรงนี้ละค่ะทำให้ปโตเลมีที่กล่าวไปข้างต้น เรียกภูเก็ตว่าจังซีลอน เพราะจังซีลอนแปลว่าแผ่นดิน หรือแหลมที่ยื่นลงมาในทะเลคำว่ายื่นไม่ได้แปลว่าขาด ดังนั้นก่อนจะขาดจึงกล่าวขานพื้นที่ที่เราอยู่กันทุกวันนี้ค่ะ ว่าจังซีลอนนะคะ นอกเหนือจากจังซีลอนแล้วก็จะมีชื่ออื่นๆอีกมากมาย เช่น อุจังซีลัง จังซีลัง นะคะ ฉลาง ฉลางชอชิงนะคะ ไม่ใช่ถลาง ถ้าถลางปัจจุบันคืออำเภอ แต่นี่คือฉลาง ฉลางเป็นชื่อเดิมของคนพื้นเมืองที่อยู่อาศัยในจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็จังหวัดภูเก็ตถ้าใครไปเที่ยวแถวถนนถลาง น่าจะเห็นของที่ระลึกที่มีการเขียนว่าภูเก็ตแต่ใช้จอจานเป็นตัวสะกด ภูเก็ตที่ใช้ตัวจอจานเป็นตัวสะกดเป็นชื่อเดิมของจังหวัดภูเก็ตเช่นเดียวกันค่ะ โดยเชื่อว่าคำว่าภูเก็ตที่มีจอจานเป็นตัวสะกดแปลว่า พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ก่อนจะใช้มาเป็นตัวตอเต่า เพราะตัวตอเต่านี้นะคะ มีการเปลี่ยนมาในสมัยรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 6 เนื่องจากภูเก็ตเริ่มเป็นที่รู้จักจึงมีการเขียนด้วยเป็นภาษาอังกฤษว่า PHUKET แน่นอนค่ะ ตัว T ลงท้ายด้วยตัวตอเต่า ก็เลยมีการเปลี่ยนจากการใช้จอจานมาเป็นตอเต่า แล้วก็ได้มีการบันทึกลงไปในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ปีพ.ศ.
2450 ดังนั้นภูเก็ตที่เป็นตอเต่าจึงเริ่มใช้มาตั้งแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ นอกเหนือจากนั้นมีอีกเยอะแยะมากมาย เช่นบูเกะบูกิสภูกา หรือว่าพุทธเกต นี่ทั้งหมดเหล่านี้ค่ะ เป็นชื่อเดิมก่อนจะใช้ภูเก็ตเป็นตัวตอเต่า ทีนี้ถ้าว่าด้วยเรื่องของที่ตั้งของจังหวัดภูเก็ตหรือลักษณะทางภูมิศาสตร์ ในแผนที่หลายๆ คนก็จะนึกถึงแผ่นดินที่ยื่นลงมา มีทะเลล้อมรอบนะคะ นี่มีลักษณะเป็นเกาะ แต่มีใครเคยสังเกตไหมคะ ว่าภูเก็ตที่เป็นรูปร่างแบบนี้คล้ายตัวอะไร ลองคิดดูเนาะว่ามันคือตัวอะไร พอจะนึกออกไหมคะว่านี่คือสัตว์ชนิดไหน สัตว์ชนิดนี้ที่เราเห็นในแผนที่ปัจจุบันจังหวัดภูเก็ตได้มีการมาจำลองเอาไว้ด้วยที่ลานมังกร เพราะแผนที่ถ้าเราดูจากแผนที่ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีคนจีนหรือหลายๆ คนบอกว่าภูเก็ตเหมือนมังกรกำลังคาบแก้ว ดูออกไหมคะ อันไหนมังกร อันไหนหัว อันไหนหาง อันไหนสันหลัง อันไหนแก้วที่กำลังจะคาบ ถ้าดูจากแผนที่หรือให้นึกถึงจินตนาการเลยค่ะ นึกตามนะคะ หัวมังกรคือแหลมพรหมเทพ หางมังกรคือท่าฉัตรชัย หัวหางมาแล้วนะ แล้วก็จะต้องมีแน่นอนค่ะ สันหลังมังกรและขามังกร สันหลังมังกรก็คือพื้นที่ที่เป็นหาดสวยทั้งหมดที่เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนนิยมไปท่องเที่ยว ไล่เรียงกันมาเลยค่ะ ตั้งแต่สะพานสารสินเนาะ เราจะเจออะไรมั่งที่ถือได้เป็นหาดสวยของจังหวัดภูเก็ตนะคะ หาดทรายแก้ว หาดกำมะลา หาดสุรินทร์ ป่าตอง กะตะกะรน เรื่อยมาจนถึงก่อนจะถึงแหลมพรหมเทพ พื้นที่ทั้งหมดเหล่านั้นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ภูเก็ตของชายฝั่งตะวันตก หรือเป็นหาดสวย แต่คำว่าสันหลังมังกรโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณป่าตองกะตะกะรน นั่นแหละค่ะ คือการเปรียบเทียบเรียกว่าสันหลังมังกร ทำไมเรียกว่าสันหลัง เพราะบริเวณแถวนั้นเป็นภูเขาสูง ความเป็นภูเขาสูงจึงมีความได้เปรียบ เพราะช่วยกั้นลมมรสุมที่พัดมาจากทะเล ดังนั้นนี่คือข้อดี เมื่อลมมรสุมพัดมา เราจะไม่ค่อยเจอภาพของการที่ภูเก็ตน้ำท่วมเพราะฝนตก เห็นไหมคะ นึกภาพตามเนาะ ทีนี้เรามาบริเวณส่วนล่างของมังกร บริเวณส่วนล่างของมังกรก็คือบริเวณขา ขาทั้งหมดของมังกรจะอยู่พื้นที่ที่เราเรียกว่าหาดโคลน ซึ่งไม่ได้สวยเลย หาดโคลนเริ่มจากตรงไหนดี หาดโคลนถ้านับมาจากการเข้าเดินทางเข้ามาของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราจะนึกมาเลยค่ะ ป่าคลอก สะปำ สะพานหิน อ่าวมะขาม อ่าวฉลอง หาดราไวย์ เห็นความแตกต่างไหมคะ ตะวันตกกับตะวันออก หาดสวยกับหาดโคลน พื้นที่ที่เรียกมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ที่ไล่เลียงมาตั้งแต่ป่าคลอกสะปามสะพานหิน อ่าวมะขาม อ่าวฉลอง ก่อนจะถึงราไวย์บริเวณแถวนั้นล่ะค่ะเขาก็เรียกว่าขามังกร เราได้หัวได้หางได้ขาได้สันหลังแล้วมังกรที่เราเรียกว่ากำลังคาบแก้วอยู่มันคือบริเวณไหน มีการสันนิษฐานแล้วก็เชื่อว่าบริเวณหรือเกาะที่กำลังคาบแก้วอยู่ที่เปรียบเทียบนั่นคือบริเวณเกาะโหลน ถ้าเรากางแผนที่จังหวัดดีๆพอจินตนาการออกแล้วใช่ไหมคะอุ้ยมังกรก็ต้องมีหัวใจใครจะรู้ไหมเนี่ยว่าหัวใจมังกรอยู่ตรงไหน หัวใจมังกรใบ้ให้ว่าอยู่ในเมืองค่ะ เป็นภูเขาสูงด้วย เฉลยเลยแล้วกันเนาะ หัวใจมังกรที่ตั้งก็คือบริเวณเขาโต๊ะแซะ นะคะนั่นคือลักษณะของภูเก็ตโดยรวมที่เป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเห็นจากที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดเลยก็จะเห็นว่าภูเก็ตจะมีหาดสวยภูเก็ตจะมีหาดโคลนหาดโคลนโดยส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่ง ที่เป็นอ่าวหลายๆอ่าวนะคะหาดสวยก็คือหาดที่เป็นหาดทรายขาวโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนี่คือภาพสรุปที่เล่าให้ฟังหมดเลยว่าฝั่งตะวันตกเป็นภูเขาเป็นหาดทรายสวยฝั่งตะวันออกเป็นพื้นที่ที่เป็นหาดโคลนนอกจากหาดโคลนแล้วยังเป็นพื้นที่ราบลุ่มสังเกตได้ว่าเวลาเราไปทางหาดโคลนตะกี้ที่กล่าวอ้างไปไม่ว่าจะเป็นป่าคลอกหรือว่าสะพานหินหรือสปัมพื้นที่เหล่านั้นจะเป็นพื้นที่ที่เป็นลุ่มๆดอนๆนะคะเป็นลุ่มๆดอนๆแต่ทางฝั่งตะวันตกโดยส่วนใหญ่ต้องขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาหมดเลยนั่นก็เลยทำให้เกิดความแตกต่างกันความแตกต่างตรงนี้จึงนำมาสู่เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่โดยส่วนใหญ่แล้วความสวยทั้งหมดของภูเก็ตจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกที่เป็นหาดทรายขาวไล่เลียงมาตั้งแต่ท่าฉัตรไชยเรื่อยไปจนถึงแหลมพรหมเทพนะคะแล้วก็หาดที่เป็นหาดโคลนเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็จะอยู่ทางฝั่งตะวันออกหมดเลยแต่ทางฝั่งตะวันออกเนื่องจากเป็นหาดโคลนจึงไม่ค่อยนิยมไปเที่ยวแต่ความแตกต่างและโดดเด่นคือเป็นพื้นที่ที่เป็นท่าเรือเพื่อที่จะไปเกาะต่างๆนึกออกไหมคะมีท่าเรืออะไรบ้าง ที่นึกได้ก็จะมีท่าเรือแหลมหินท่าเรือรัศดาท่าเรืออ่าวฉลองนะคะเหล่านี้อยู่ทางฝั่งตะวันออกหมดเลยนี่คือความเป็นภูเก็ตภาพที่เห็นข้อดีของภูเก็ตแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะลักษณะภูมิอากาศก็จะมี2ลมมรสุมก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดวนเวียนอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตทรัพยากรที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตก็จะมี ป่าไม้ในภูเก็ตก็จะมีป่าไม้หลายประเภทนะคะ ก็จะมีป่าไม้เขตร้อนชื้น ป่าชายหาด ป่าชายเลน พอจะนึกออกเนาะ ป่าชายหาดมีที่ไหนบ้าง ป่าชายหาดก็คือหาดสวย ป่าชายเลนก็คือหาดโคลนนะคะ แล้วก็ป่าพรุโดยส่วนใหญ่จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วภูเก็ตก็จะมีแหล่งน้ำทั้งแหล่งน้ำบนดินและก็แหล่งน้ำใต้ดิน เราจะมีอ่างเก็บน้ำเยอะแยะมากมาย ให้ได้ไป พักผ่อนรวมถึงไปออกกำลังกายกันนะคะ แหล่งน้ำใต้ดินก็จะเป็นพวกแหล่งน้ำบาดาลที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเหล่านี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วอีกหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้คนภูเก็ตมีอาหารรับประทานก็คือต้องพูดถึงเรื่องดิน ดินของภูเก็ตจะคล้ายๆระนอง เพราะผ่านการทำเหมืองแร่ดีบุกมาแล้ว การทำเหมืองแร่ดีบุกส่งผลทำให้เมื่อเวลาสกัด แร่ดีบุกออกจากดินต้องมีการฉีดน้ำที่เราเรียกว่าเหมืองฉีด ดินในภูเก็ตก็เลยไม่ค่อยที่จะเหมาะสมในการเพาะปลูก ปลายทางของเหมืองแร่ในจังหวัดภูเก็ตที่เราเห็นภาพชัดนะคะ ไม่ได้เกิดเป็นพืช ไม่ได้เกิดเป็นต้นไม้ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดเป็นหมู่บ้านจัดสรร สังเกตดีๆค่ะ หมู่บ้านจัดสรรในจังหวัดภูเก็ต มีพื้นที่เยอะ มีหมู่บ้านเยอะ นั่นคือการใช้พื้นที่ที่เคยทำเหมืองแร่ดีบุกมาก่อนที่จะสร้างเป็นหมู่บ้านเกิดขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตาม แม้ดินเราจะไม่ดี แต่ภูเก็ตก็มีพืชที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดภูเก็ตได้ด้วย ก็คือการปลูกยางพาราก็ดี หรือการมีสับปะรดที่มาภูเก็ตก็นิยมรับประทานสับปะรด แล้วก็เราจะเห็นได้ทั้งสองข้างทางนะคะ สามารถแวะซื้อได้ตามความพึงพอใจหลายราคาหลายขนาดเลยทีเดียวค่ะ ทรัพยากรหมวดต่อมาว่าด้วยเรื่องของแร่ธาตุแน่นอนค่ะ นั่นคือดีบุก นอกจากดีบุกก็จะมีแร่โคลัมไบต์แร่แทนทาไลท์ที่ใช้เป็นส่วนผสมในการเชื่อมเหล็กกล้า แล้วก็โลหะประเภทต่างๆ มีแร่วุลเฟรม ซึ่งมีความแข็งแรงมากนะคะ สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในเครื่องจักรกลนะคะ รวมถึง ทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเล ทางชายฝั่งทะเล ซึ่งเราสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตามความพึงพอใจมากเลย ในจังหวัดภูเก็ต